สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงครับผม มาดูผึ้งนะครับ มาดูแล้วมันอ่อนนะครับ มันอ่อน เจอวิ่งผ่านเมื่อวานนี้นะฮะ ถนนข้างๆทางเลยฮะ วิ่งผ่านมันบินตัดหน้านะครับ ผมก็เลยมองขึ้นไปนะ เห็นพอดีเลยฮะ เห็นพอดี ก็เลยอ่อน มันอ่อนนะฮะ เอาไว้อีกสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เดี๋ยวมาดูมิ้มกันก่อนนะ ก็มุดเข้ามาทำครบนะครับ เมื่อกี้ผมปีนขึ้นไปดูมาแล้วว่าเอาได้นะ ก็เลยลงมาแกะครบใหม่นะ ใช่ไม่ได้นะครับ ยังอ่อนอยู่นะ ยังอ่อนอยู่ นี่ฮะ มาเจอเจ้าหูช้างรังนี้ครับผม ดูนั่นฮะ โห ใหญ่มากๆครับผม หูช้างยักษ์เลยนะครับ ถ่ายใต้รังนะฮะ แล้วผมก็มองไปที่คอนเก่านะ มันมีรังเก่าๆหล่นลงมา มองโผล่เข้าไปนู่นนู่นนี่ฮะรังเบ้อเร่อเลย หูช้างยักษ์เลยนะครับรังนั้นก็ใหญ่นะฮะเบ้อเริ่มเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกัน มันจะเผาเครือมันเยอะนะฮะนู่นฮะ ดำๆนั่นนะฮะ ใหญ่มากๆครับผม หัวน้ำตูมใหญ่มากๆครับผม ดูนู่นฮะ ข้างทางนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมุดดูเรื่อยๆนะ มีมน่าจะเยอะนะครับ แต่เจอผึ้งหลวงแล้วนะครับ นี่ฮะ หลังนี้ฮะ เต็มๆเลยนะฮะ อยู่บน หลังนั้นอยู่ข้างล่างครับ มองไปมองมาเห็นดำๆนะฮะ นึกว่ารังหนูนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ เป็นมิ้มนะฮะ มิ้มยักษ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ฮะกำลังจะทำครบนะครับ เลยปีนขึ้นไปบนต้นไม้ดูก่อนเลย ไปดูผึ้งนะฮะ มันอ่อนนะครับ นู่นฮะ น่าจะประมาณอีกสัก10 วัน นะฮะ นู่นฮะ กลางกล้องฮะ อ่อนนะครับ อ่อนนะฮะ กลางกล้องนะครับดำๆเห็นดำๆนะฮะ ผมลงมาแล้วนะครับ ตีไม่ได้นะครับ อ่อนอยู่ หลังใหญ่เลยนะฮะถ้าเกิดยังอยู่นะฮะ ถ้าไม่มีคนเห็นนะฮะ นู่นฮะ นู่นนะกลางกล้องนะฮะ ก็สูงอยู่นะ อยู่ยอดข่อยเลยนะครับ โอ้โห มองไปมองมาฟุกเลยนะครับ เข้าไปตัด ใบข่อยนะฮะกำลังจะมาทำครบ เพื่อจะขึ้นไป ลองเปิดน้ำหวานดูนะครับ นี่ฮะ มุดเข้ามาครับผม ดู มิมแต่ละรังแถวนี้โอ้โหสุดยอดนะครับผม ไม่มีถุงใส่เลยนะครับ กระป๋องใส่ไม่ได้นะฮะ มันใหญ่มากครับ มันใหญ่จัดนะฮะ นี่ฮะแล้วผมก็เข้ามาอยู่โคนนะ เข้ามาอยู่ใต้รังนะฮะ มองไป เจออีกรังนะฮะ ติดกันเลย นู่นฮะ เบลเลอร์เลยนะครับ เบลเลอร์เลย โอ้โห ใหญ่มาก นี่ฮะ มันเป็นคอนเก่ารังเก่าๆมันหล่นลงมานะฮะ นี่ฮะ ผมก็เลยมองเอาสายตามอง แตกแล้วนะฮะ แตกแล้วครับผมไปโดนกิ่งมันนะครับ มิ้มแตกนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมหัวน้ำกันสักครู่นะครับ